แล้วขอทวนออเดอร์ชุดแรกก่อนนะครับ มีไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเลหนึ่งที่นะครับ
อ่ะถูกต้องไหมแม่
ห่อหมกทะเลเขาอ่อนหนึ่งกุลาสองมะขามหนึ่งยำถั่วพูกุ้งสดหนึ่ง ปลาช่อนลุยสวนหนึ่งที่นะครับข้าวเหนียวหนึ่งห่อนะครับข้าวเปล่าหนึ่งโถ หอยจ้อปูแล้วก็ต้มยำเจนะครับ
หอยจ้อปูใครสั่งอ่ะแม่ไม่ได้สั่งพี่สั่งนะแต่ฉันสั่งไก่ย่างครึ่งตัว
ครับผมแล้วก็มีผัดผักบุ้งไฟแดงเอาเป็นแบบมันสำปะหลังติดตัว แล้วไก่ย่างครึ่งตัวครับ
หนูเอา
มีข้าวหรือยังครับ
ข้าวเปล่ามีแล้ว
ข้าวเปล่าแล้วครับ
ใช่ครับ
น้ำมะพร้าวดีนะครับ
น้ำมะพร้าวอ่อนมีครับ
ได้ครับมะพร้าว แม่มาขายอะไร
ค่ะ มาขายอาหารเสริมที่มันทำให้ฉันสวยเป็นสาว สองพัน ปี นี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาอันนี้นะคะเป็น Slim Drink คอฟเฟปูชิโน่นี่ค่ะคุณผู้ชม
กล้องชัดอยู่เนาะ
กล่องละห้าร้อยนะคะห้าร้อยไม่ขายแต่ขายสองร้อยเพราะว่าคุณแม่จัดโปรค่ะเดี๋ยวรอช้อนเข้ามาคนพนักงานเขาวิ่งไปเอาช้อนอยู่นะคะคุณผู้ชม แล้วเราก็จะมีตัวนี้ค่ะ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่าเออน่ารักที่สุดเลยพนักงานที่นี่น่ารัก
โอ้ยช้อนยาวด้วยเป็นช้อนยาวด้วย
น่ารักมากเลยค่ะบริการดีมากนี่ค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ อือซองหนึ่งสิบห้ากรัมเราไม่ต้องใส่
ครับผม
ไม่ต้องใส่น้ำเยอะมากคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะผสมน้ำแข็งไงเพราะว่าคุณแม่ชอบกินเย็นๆนะคะเดี๋ยวรอเขาตักน้ำแข็งอันนี้ก็คือ Slim Drink เฟปปูชิโน่ นี่ค่ะเราต้องใช้น้ำร้อนชงนะคะ ไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลไม่มีแป้งไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาของคุณแม่ไม่ได้ผสมแป้งเลยนะเป็นหัวเชื้อหัวเชื้ออะไรกล่องหนึ่งมีสิบซองซองหนึ่งแน่สิบสองกรัมนะคะ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมเจ้าขานี่นี่นี่ ชงอย่างนี้เลยนะคะร้อนหรือเปล่าน้ำร้อนนี่นะนี่ค่ะ ชงชงชงแล้วเดี๋ยวเราก็เทใส่น้ำแข็งรสชาติแบบเข้มข้นอร่อย นะคะตัวนี้คุณแม่จะมาชง Slim Drink เลมอนเบอร์รี่ค่ะตัวนี้จะมีชามะนาวมีสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ราสเบอรี่แบล็คเบอรี่กล่องหนึ่งจะมีสิบซองซองหนึ่งสิบห้ากรัมนะคะคุณแม่ขายห้าร้อยไม่ขายขายเพียงแค่สองร้อยห้ากล่องหนึ่งพันส่งฟรีสิบกล่องสิบสองกล่องสองพันตกกล่องละร้อยเจ็ดสิบเราขายส่งนะคะเป็นเป็นอาหารเสริมที่ขายถูกที่สุดในประเทศไทยเลย ขายถูกที่สุดในประเทศไทยส่งน้ำแข็งมาให้แม่หน่อย พี่พี่ตูนส่งน้ำแข็งมาทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย นี่ค่ะคุณผู้ชมแล้วเราก็เทใส่นี้เลยนะคะนี่โอ้โหดูสิ เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานหอมหอมแค่เรารับประทานก่อนอาหารมันจะไปดักไขมันคุณผู้ชมแต่ถ้าหากว่าเรารับประทานหลังอาหารนะมันจะช่วยเผาผลาญนะคะมันจะช่วยเผาผลาญค่ะนี่จะเป็นสารสกัดที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ <laughs> แก้วมันเล็กไปหน่อยน้ำแข็งเป็นก้อนอ่ะอันนี้เมื่อกี้ที่คุณแม่ชงโกโก้นะคะคุณผู้ชมเราก็เทลงมาในนี้เลยค่ะโอ้ เห็นไหมคะเข้มข้นน่ากินสุดๆเลย
ดูเป็นไลฟ์สด
นี่ค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็อันนี้นะคะก็คือ Slim Drink Frappuccino นี่อร่อยกว่าแบรนด์ใหญ่ๆนะคะแบรนด์ดังๆแก้วหนึ่งหลายร้อยนะคะคุณผู้ชมอันนี้เนี่ยตกแค่แก้วละยี่สิบบาท นะคะแล้วก็ตัวนี้มีน้ำน้ำเปล่าข้างหลังไหมหยิบหยิบน้ำเปล่า
มีมีแม่
เดี๋ยวต้องมาชง อืม อ่าเปิดฝาให้แม่หน่อย คุณผู้ชมเจ้าขา Slim Drink Fiber เนี่ยใช้น้ำเย็นไม่ต้องใช้น้ำร้อนนะคะใช้น้ำเย็นค่ะนะคะแล้วก็เราสามารถเนี่ยเช็ค ในขวดได้เลยนี่ค่ะกล่องหนึ่งเนี่ยจะมีสิบซองซองหนึ่งเนี่ยมันจะมี อะไรนะลูก นะ กล่องหนึ่งมันจะมีสิบซองนะคะซองหนึ่งมันจะมีสิบห้ากรัมค่ะคุณผู้ชมอันนี้รับประทานก่อนนอนนะคะ แปดชั่วโมงตื่นขึ้นมาพุงยุบเลย
สวัสดีพี่ตูน
อืม
มีคนทำพี่ตูนนะ
เขาบอกถามมีปลาสลิดน้ำพริกปลาสลิดขายไหมแม่
เอา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมีคนมาขาย
มิเดี๋ยวมิแกนก็มา
ตอนนี้มีแต่ปลาคาร์ฟอยู่ข้างๆนะครับ
เดี๋ยวมิแกนก็ นี่ค่ะเห็นไหมคะสวยมากเลยตอนนี้เราอยู่คาเฟ่ครัวป้าบุญรวยมากจะบอกคุณผู้ชมว่ารวยมากเขามีหลายสาขาแล้วที่จอดรถเขานะโอ้โหแบบยิ่งใหญ่มากจอดรถได้เป็นแบบเป็นร้อยคันเลยอ่ะ
ก็เห็นตูนเหรอเมื่อกี้
คือเขารวยมากเลยอ่ะป้าบุญเนี่ยอยู่ที่พัทยานะคะคุณผู้ชมอยู่สายกระทิงลายอนุมาแก้วนี้ออกไปอืม
ครับผม
อืม อันนี้เดี๋ยวไว้แม่จะไป อืมนี่ค่ะ นี่นี่นี่
มีคนเข้ามาด่ามันในจริงเห็นไหม เห็นไหม ควรแยกความเป็นคนลูกนะลูก
มีคนถามแม่ว่าถูกหวยไหมครับ
ยังไม่ได้ตรวจเลยค่ะแต่ว่าที่ซื้อไว้นะคุณผู้ชมเพราะว่าฮันนี่สีอีสานหรือว่าอุ้งอิงเนี่ยหนูเอาทิชชู่มาหน่อยหนู ทิชชู่มาเช็ดหน่อย อุ้งอิงอะถังขยะมีเอามาให้หรือยัง อุ้งอิงอะเขาว่าไปแก้บนฮันนี่สีอีสานนะคะไปแก้บนฮันนี่สีอีสานแล้วก็เขาจับขึ้นมาได้อะหกสองห้า
ว้าว
แล้วก็หมายเลขห้าแต่ว่าโดนแดกกันทั้งประเทศละค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าใครๆก็บอกว่างวดนี้ห้ามาแรงวิ่งห้าห้าศูนย์ถึงห้าเก้าแต่ปรากฏว่ารางวัลที่หนึ่งก็เจ็ดสามตองตัวก็เจ็ดสามเลยคนด่ากันทั้งประเทศเลยบอกว่ามันล็อกหรือเปล่าเจ็ดสามมันมาจากไหนอะไรอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมนะหนูเอาทิชชู่มาให้แม่หน่อยทิชชู่ ก็เลยมีปัญหาค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาแต่ว่าคุณแม่ยังไม่ได้ตรวจรางวัลอื่นนะคะมีถังขยะไหมถังขยะ มาใบหนึ่งลูกมันจะได้ไม่ปลิวลงน้ำ <laughs> แม่ชงแล้วมันเลอะไง นี่คุณผู้ชม นะคะอันนี้นะคะรับประทานอร่อยมากนี่นี่ค่ะ อ่าตื่นเช้าขึ้นมาคุณผู้ชมก็รับประทานนี่นะคะ Slim Drink เฟปปูชิโน่ระหว่างวันคุณผู้ชมก็รับประทานนี่ Slim Drink เดมอนเบอร์รี่นะคะแล้วก็ก่อนนอนก็รับประทานนี่ค่ะ Slim Drink ช็อกโกแลตมอคค่ามันจะมีสารสกัดจากคาโมไมล์มันจะช่วยในการนอนหลับนะคะคุณผู้ชมเจ้าค่ะกล่องหนึ่งเนี่ยห้าร้อยไม่ขายขายเพียงแค่สามร้อยส่งฟรีสี่กล่อง หนึ่งพัน ส่งฟรีสิบกล่อง สองพัน ส่งฟรีเราขายส่งขายถูกที่สุดในประเทศไทยนะคะคนอื่นขายห้าร้อยเก้าสิบคุณแม่ไม่ขายนะคะแล้วก็รับประทานแล้วมีประโยชน์มากเพราะว่ามันมีสารสกัดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายคุณผู้ชมเนี่ยมีทั้งสารสกัดจากผงโกโก้สารสกัดจากผงข้าวโอ๊ตสารสกัดจากโปรตีนนะคะ โปรตีนที่ทำจากถั่วลันเตานะคะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็มีสารสกัดจากคาโมไมล์สารสกัดจากอ่าโกจิเบอรี่สารสกัดจากกระบองเพชรกระบองเพชรเนี่ยมันความอ้วนแล้ววิตามิน บี หนึ่ง บี หก ข้าวกล้องคั่วข้าวกล้องหอมแดงงอกนะคะมีประโยชน์ทั้งนั้นเลย
เอาอีกไหม
ไม่เอาเหล้าออกไปเลยชงเสร็จแล้ว ชงเสร็จละขอน้ำแข็งมาอีกสองแก้วตักมา อืมตักตักใส่แก้วใหญ่มา อืม คุณผู้ชมอันนี้นะคะถ้าเรารับประทานรับประทานก่อนอาหารนะคะมันจะช่วยดักไขมันถ้ารับประทานหลังอาหารมันจะช่วยเผาผลาญไขมันนะคะแล้วก็จะช่วย burn ด้วยค่ะแล้วมีประโยชน์มากเพราะไม่มีไขมันทรานส์ไม่มีน้ำตาลไม่มีแป้งไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะเพราะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ชอบทานของหวานแล้วก็เนี่ยมีประโยชน์มากเลยพอเราทานเข้าไปนะคะมันจะไปควบคุมความหิวทำให้เรากินข้าวไม่ลงนะคะน้ำหนักคุณแม่เนี่ย ผลิตภัณฑ์ของคุณแม่เนี่ยเพิ่งผลิตเสร็จวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะคะแล้วมาถึงเนี่ยก็ประมาณหนึ่งเดือนที่คุณแม่ดื่มนะคะน้ำหนักคุณแม่ลดไปหกเดือนหกกิโลโดยที่คุณแม่ไม่ต้องอดอาหารไม่ต้องออกกำลังกายเพราะว่าตอนนี้คุณแม่ป่วยอยู่เส้นเอ็นหัวเข่า ขาดและเส้นเอ็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทมันขาดนะคะก็ออกกำลังกายไม่ได้นะคะแล้วก็ ไม่ได้อดอาหารนะคะไม่ได้อดอาหารไม่ได้ออกกำลังกายแต่ว่าโชคดีที่เราได้ผลิตภัณฑ์ตรงนี้มาช่วยเพราะว่าคุณหมอบอกว่าให้ลดความอ้วนด่วนเลยเพราะเราอ้วนมากแปดสิบสามกิโลตอนนี้ลดเหลือเจ็ดสิบเจ็ดกิโลค่ะคุณผู้ชม
ผู้ชมทางบ้านถามว่าไม่มีตะกร้าเหรอครับคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวทำให้นะครับ
เนี่ย ทำไม่เป็นเดี๋ยวจะรอให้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 ยาย่าเขาประสานคนเก่งๆแล้วเราจ้างเขาจริง
สั่งยังไงแม่
ฮะ
สั่งยังไงตอนเนี้ย
ตอนนี้เหรอคะก็สามโอนเงินมาเลยนะคะที่ศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์หรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม ศูนย์ สี่ หก สอง สอง หรือไลน์มาที่ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง ไลน์มีแอดนะคะ ไอ ดี ไลน์ แอล อี อี เอ็น เอ ดอท จี เอ เอ็น จี ค่ะคุณผู้ชมเจ้าค่ะนะคะแต่จริงๆเนี่ยพอดีคุณแม่ไม่ได้ตั้งระบบดูดไว้จริงๆในระบบดูดนะคุณคุณผู้ชมพิมพ์ในคอมเมนต์นะคะระบบมันดูดแล้วก็โอนเงินมาแต่ว่าพอดีวันนี้เราเอามานอกสถานที่นะเราไม่ได้ตั้งระบบดูดไว้จริงๆมันจะมีมีมือถืออีกเครื่องหนึ่งแล้วเรามาตั้งระบบดูดได้ไงแต่มันต้องตั้งระบบดูดก่อนที่เราจะจะไลฟ์สดไงคะคุณผู้ชมนะแต่วันนี้มาที่สถานที่เนี่ยสวยมากเขาเรียกว่าป้าบุญคาเฟ่อันนี้ไก่ย่างเหรอลูก
ได้ครับ
อืมน่ากินมาก
โอ้
โอ้เห็นแล้วน้ำลายสอเลยอาหารเขาเร็วดีมาข้าวเหนียวมาให้แม่
นะแม่
อืม
แม่ต้องกินก่อนอาหารหรือเปล่า
ฮะ
ต้องกินก่อนอาหาร
กินก่อนอาหารไงแต่ว่ามัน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 แก้วมันน่ะน้ำแข็งมันละลายน้อยไปหน่อยไง นี่ค่ะคุณผู้ชมชงให้คุณผู้ชมดูอ่ะยาย่าจะชิมมั้ยป่ะ ชิมเดี๋ยวอยากกินอะไร
ชิมแล้วโกโก้อร่อย
อ่ะลองชิมอันนี้
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้มันต้องกินก่อนนอนนะ Slim Drink Fiber
อ๋อ
คือถ้าผอมแล้วกินแล้วมันจะยิ่งผอมนะแต่มันก็ดีท็อกล้างลำไส้
ไม่เป็นไรจะชิม จะชิมไม่เฉย
อ่ามันก็ดีท็อกล้างลำไส้มันจะเปรี้ยวๆหอมๆมันเป็นตระกูลเบอร์รี่ค่ะคุณผู้ชมอันนี้ของคุณตูนนี่เขาก็เป็นอาหารที่เป็นแบบมังสวิรัติอ่ะคุณตูนอธิบายหน่อย
ครับผม
ตากล้องเอาเข้าใกล้เขาหน่อยสิ
ตัวไหนจ๊ะแม่
เนี่ยกล้องแม่อยู่เนี่ยอธิบายเลย
อ่า พวกนี้ใช่ไหมครับผม
เออนี่อร่อยดี
ใช่ไม่หมายถึงของคุณเนี่ยที่สั่งมาเนี่ย
<laughs> ครับผม
มันเป็นอาหารมังสวิรัติใช่ไหม
ตัวนี้เป็นขนมหวานจ้ะแม่ใช่ครับ
อ่า จะลดความอ้วนทำไมกินขนมหวานได้อ่ะ
กำลังเพิ่มความอ้วนครับ
อ๋อเขาทำ challenge
ใช่ครับ
ทำ challenge ก็คือว่าคุณตูนเนี่ยเขาเป็นนักกีฬาทีมชาตินะคะคุณผู้ชมแล้วเขาก็จะทำ challenge ก็คือว่ากินให้มันอ้วนแล้วก็เสร็จแล้วก็จัด
ครับ ใช่ครับ ลด
challenge
ลดความอ้วนโชว์
ลดความอ้วนก็เอาคนที่มาทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อเป็นเพื่อนกับเขาเอาลองเล่าให้คุณผู้ชมฟังไอ้เนี่ยลูก
ใช่ ใช่ครับ ครับผมก็ เดี๋ยวคุยใกล้คุณแม่กันนะครับตอนนี้ก็คือผู้ชมทางบ้านหลายท่านที่อ้วนๆใช่ไหมครับ
อ่า
เขาจะไม่ค่อยแบบมีมีขวัญกำลังใจในการลดความอ้วนเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
เวลาเราเจอคนที่เขาหุ่นดีเนี่ยเราจะมีความรู้สึกแบบว่าพวกเขาทำได้
อืม
เพราะว่าพวกเขาหุ่นดีเขาก็ทำได้เราจะรู้สึกเหมือนว่าเราเป็นคนละพวกกับเขาครับ
อืม อ่า
ทีนี้ตูนก็เลยทำการเพิ่มน้ำหนักตัวตัวเองอะให้หุ่นเสียไปเลยให้ซิกแพคหายให้หน้าท้องหน้าท้องมันเป็นกลมๆเลยครับผมแล้วก็ผมจะลดโชว์
อ๋อ
แล้วก็จะให้กำลังใจคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงรูปร่างตัวเองให้ผอมไปด้วยกันด้วย
อืม
ใช่ครับรวมถึงใครสนใจผลิตภัณฑ์ที่คุณแม่หรือแบบ
อ่ะ
present ตรงนี้นะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันเพราะว่าเมื่อกี้ตูนนั่งฟังคุณแม่ present อยู่ทุกอย่างที่แม่พูดใช้ได้จริงนะครับ
อืม อืม
ใช่ครับพวกแบบที่พูดมาเนี่ยคือมันจะมีตัวตัวช่วยในการ burn ไขมันเป็นตัวบล็อกเป็นอะไรแบบนี้ตูนนั่งฟัง detail แต่ละตัวเมื่อกี้ครับ
สรุปจะเอาตรงไหน
จะเป็นสารสกัดกระบองเพชรนั่นนี่อะไรแบบนี้ครับช่วยในการ
ค่ะ ค่ะ
burn แบบทำให้เราใช้ชีวิตปกติได้
มันได้หมดแหละ
ใช่ครับบางตัวมัน burn แล้วใจมันสั่นใช่ไหมจ๊ะแม่แต่พวกนี้คือ burn แล้วใจไม่สั่นใช่ครับ
อืม อันนี้มันจะคุมหิวนะ
ครับผม
ถ้าแบบคนที่แบบว่าอยากลดความอ้วนจริงๆเนี่ยถ้าเราดื่มนะเฟปปูชิโน่ Slim Drink เฟปปูชิโน่เนี่ยมันจะควบคุมความหิว
ครับผม
ทำให้เราอ่ะไม่กินข้าวเลยแปดชั่วโมง
อ่าครับ คือการควบคุมความหิวเนี่ยสำหรับผู้ชมทางบ้านนะครับอาจจะมองเป็นเรื่องที่แบบว่าไม่สำคัญนะครับ
อืม ค่ะ
ตูนในฐานะที่เป็นนักกีฬาบอกเลยครับว่าสำคัญมากเพราะว่าหลายท่านที่ควบคุมแคลอรี่ให้ได้ตามเกณฑ์แล้วครับแม่
อืม
มันจะมีการหิวหิวเพราะว่าเขากินครบแล้วแต่มันยังหิวอยู่อันนี้คือสาเหตุจากหลายสาเหตุอย่างบางท่านคืออาจจะทานพวกน้ำตาลเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ที่มันช่วยในเรื่องของการควบคุมความหิวเนี่ยสำคัญมากครับผม
ตักข้าวมาลูกตักข้าวมาสี่จาน
อ่าครับ มาแล้วอันนี้คือต้มยำเห็ดครับ
อืม
ของตู้หน่อยเนี่ย
อืม
นี่ของตูนครับ
ก็คือสูตรมังสวิรัติของคุณตูนนะ
ใช่ครับ
เพราะคุณตูนเนี่ยเขากินมังสวิรัติเขาเป็นนักกีฬาทีมชาติคนเดียวในประเทศไทยบ้างที่แบบว่า มีมีการกินมังสวิรัติคนอื่นเขาต้องกินโปรตีนนะแต่ครั้งนี้เขากินโปรตีนจากพืช
ครับ ใช่ก็เหมือนที่คุณแม่พูดเมื่อกี้ครับเมื่อกี้มีสารสกัดจากโปรตีนถั่วลันเตา
ใช่ค่ะ
ใช่ครับตูนก็กินตัวเดียวกันเลยใช่ครับ
อืม อันนี้จะเป็นยำถั่วพูนะคะคุณผู้ชม
ครับ
อืม
มันมันจะมีพัดลมเป่านะครับอ๋ออันนี้อันนี้ไม่อันนี้ไม่ต้องก็ได้ครับครับร้อนร้อนนะครับไม่ได้ครับ
ยังร้อนอยู่
อืม
อ่ะแม่ข้าวแม่เอาข้าวไหม
ให้ให้ตะกล้อง
อ่ะ
อืมตะกล้องกินเลยลูกละ
ตอนนี้มัน ปีสองพันยี่สิบสามแล้วไม่ใช่ใช่ไหมจ๊ะแม่
ค่ะ
ซึ่งเอ่อหลายท่านนะที่ยังมีความเชื่อเรื่องของโปรตีนจากพืชที่คุณแม่พูดเมื่อกี้ครับมันจะใช้ไม่ได้มันสู้เนื้อสัตว์ไม่ได้ตูนเพิ่งได้แชมป์โลกมาครับ
ค่ะ แชมป์โลกในการเพาะกายหรือว่าอะไรคะ
ใช่ครับเป็นเพาะกายครับผมเป็นกีฬาที่ต้องการโปรตีนมากที่สุดในทุกบรรดากีฬาแล้วครับผม
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งตูนได้แชมป์มาเนี่ยมันก็บ่งบอกถึงโปรตีนที่เราใช้แล้วครับว่าถ้ามันมาจากพืชอ่ะมันใช้ได้แน่นอน
อืม
ใช่ครับเพราะว่าตูนก็เป็นคนหนึ่งที่กินโปรตีนจากพืช
ใครสั่ง
อืม
ใช่ครับ
ฉันสั่งฉันสั่งโอ้โหตัวใหญ่มาก
<laughs> อันมาเริ่มเลยครับผม
เยี่ยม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 โอ้โห
อลังการมาก
มันเป็น Amazing
อ่า
อ่ะแม่ให้ดูใกล้ๆ อันนี้คือกินแบบว่าไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวผอม
กินล้างกินผ่านนะครับนี่เลยครับ
ใช่
ได้ค่ะได้ค่ะขอข้าวด้วยนะคะ
เนอะ มันไม่มีที่ตั้ง โอ้อาหารที่นี่อร่อยมิน่าป้าบุญถึงขายดีคุณผู้ชม คืออร่อยมาก
บรรยากาศเด็ดด้วยจ้ะแม่ครับผมครับ
เออเออบรรยากาศสวยด้วยเนี่ยให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศสวยๆเลยเราเลือกบรรยากาศที่ดีที่สุด
แม่เขายกไปนู่นแล้วอะ
พื้นที่กว้างมากครับผมแล้วก็มีปลาคาร์ฟมีไก่ซิลกี้มีกระต่ายแบบเพียบเลยครับแม่
อืม อ้าว
เหมือน
มีกระต่ายด้วยเหรอ
นู่นนะที่ผมชี้ให้แม่ดูไหมครับเชิญเลยครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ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  นี่ค่ะคุณผู้ชมโอ้โหอร่อยมาก
ปลาคาร์ฟนี่น่าจะเป็นล้านตัว
ตากล้องอ่ะแม่แท้อะไร
ครับ
หนูกินสะดวกที่สุด
ไอไอ ทีมมิสแกนเมื่อไหร่จะมา
มาถึงนี้ยัง
หรือเขาไม่มาแล้วก็ไม่รู้
มามา
ของคุณแม่มี
เขาบอกเหรอ
ตัวไหนบ้างนะครับผมสามตัวนี้อันนี้คือกินกินก่อนใช่ไหมครับ
ถามพี่ตูน
คือตัวนี้เป็นโกโก้
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้เป็นกาแฟแต่ว่าส่วนมากเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็นชามะนาวทุกพวกนี้มันช่วย
อ่าครับผม ครับผม
burn ไขมันแต่อันนั้นคือตัวดีท็อก
อ่าครับผม
ตัวนี้ Slim Drink Fiber
ตัวไหนขายดีสุดครับผม
ขายดีที่สุด Slim Drink Fiber
อ่าครับผม
ตอนนี้เรามีตัวแทนจำหน่ายหนึ่งแสนคนแล้วนะคะคุณผู้ชมเพราะเราขายถูกที่สุดในประเทศไทย
ว้าว
ไปขายที่
คนอื่นให้ห้า
อืม
สองร้อย
ซองคุณแม่ให้สิบซองคนอื่นผสมแป้งเราไม่ผสมแป้งเราเอาหัวเชื้อเลยเพราะว่าแป้งมันโลไม่กี่บาท
ว้าว
มีอะไรมั้ง
วันก่อนคุณแม่สั่งของคนอื่นมากินนะ
อืม
กล่องซองหนึ่งสามสิบกรัมคุณแม่ใส่สามซองโกโก้ยังไม่มีรสชาติเลยอ่ะเหมือนจะกินน้ำเปล่าจากน้ำก๊อกเลยแต่อันนี้ซองเดียวเข้มข้นเลยคุณผู้ชม
แม่เอาปลาไหมหนูตักให้
ฮะ
เอาปลาไหม
เอาเอา
ปลาเขาเลิศเนาะ
มีจานเปล่าอีกใบมาตักใส่จานเอาจานเปล่ามาใบหนึ่งลูก
แม่จะเอาจานอีกจานนึง
เออใช่เพราะว่าเดี๋ยวข้าวเหนียวมันมัน
ครับ
อ่า จ้า
ให้เกียรติกับที่ร้านของเรา
โอ้ครับ
อืม
แล้วก็ให้เกียรติรีวิว ทางร้านของเรา
อร่อยมากใช้ได้เลยเนี่ยเมื่อกี้นี้กินไก่นี่ก็ผ่านแล้วน้ำจิ้มอร่อยมากแล้วก็มากินยำถั่วพูนี่ก็สุดยอดเลยแล้วก็เนี่ยตอนนี้กำลังจะกินปลาเนี่ยแต่ว่าน้ำแกงเนี่ยเอาไอ้ไอ้เยอะไอ้เขาเรียกแอลกอฮอล์เยอะๆหน่อยฉันชอบซดร้อนๆเนี่ย
อ่าครับ
เดือดฝุดๆอ่ะ
ได้ครับเดี๋ยวให้น้อง
มันไม่ร้อน
เป็นพิเศษนะครับ
โอเคจ้า
มาเลยครับ
วันนี้ทางร้านจะดูแลทุกอย่าง
โอ้ขอบคุณมากนะ
ได้ครับ
โอ้ดีใจมากเลยมาร้านป้าบุญใหญ่โตเป็น
ครับ
รวยที่สุดในพัทยาที่เนี่ยกี่ไร่อ่ะ
<laughs>
ที่กี่ไร่
เอ่อสองสาขานี้ประมาณสิบกว่าไร่
สิบกว่าไร่คุณผู้ชม
โอ้โห
แล้วลานจอดรถแถวข้างหน้าเป็นร้อยคันเลยฉันมาแล้วฉันตกใจเมื่อกี้ฉันไปตรงโน้นฝั่งตรงข้ามอ่าแล้วตอนนี้อันนี้ก็คือนักกีฬาทีมชาติผู้จัดทั้งหมดเขามานี่ไงเขาพาฉันมาเขาบอกที่นี่สวยที่สุดในพัทยา
ครับ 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 ผมเคยมาแล้วครับแล้วเราชอบเราเลยอยากพาคนที่เราเอ่ออยากดูแลมาที่นี่ครับ
อืม
ใช่ครับ
อร่อยมาก
ได้ครับขอบคุณครับเดี๋ยววันนี้เราขอดูแลทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็
ครับ
ขอบคุณขอบคุณ
มีโอกาสเจออีกนะครับ
อืมขอบคุณมากอืม
ยินดีครับยินดีครับครับผม
จ้า อร่อยมาก อืม คือปลาตัวใหญ่คุณผู้ชมและอร่อยมาก
มีบ่อปลาคาร์ฟอ่ะมันจะมีน้ำตกอยู่อันเดียว
เครื่องเครื่องเคียงเขาที่ราดมาเยี่ยมเลยสุดยอด
อยู่สาขาแรกนะ
ค่ะ
คาเฟ่ที่เขาเปิดเขาเปิดอันแรกอ่ะ
อืม
โอเคเดินเข้ามาได้เลยเดิน
อืม
มันจะมีที่มีน้ำตก
บรรยากาศนี่คือดีมากเลยนะจ๊ะแม่
ดีมากเลยอร่อยมาก
จ้า
มาแล้วครับแม่ขอไฟนี่คือไฟลุกมาแต่ไกลเลยครับ
เออเพราะว่าแม่ชอบกินแบบ
ใช่ใช่เขาจะไปเอง
ร้อนๆไงคุณผู้ชม
เขาจะไปเองเพราะว่าเขาจะไปเตรียมของเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเดินทางไปเองของเขาจ้ะอืม
อืม
แต่ก็แต่ก็ขอขากลับใช่จะขอขากลับไปหาดแสมใช่ไหมพี่ ได้เดี๋ยวหนูบอกเขาให้
อืม
จ้ะ แต่แต่แต่ต้องเจอกันกี่โมงอะพี่ถ้าขึ้นเรือครับอืม
ได้เลยครับ มาสะดวกไหมครับพี่
อืม มามามาเออมาเลย
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวหนูบอกให้นะโอเคจ้ะ
คุณผู้ชมไข่ตุ๋น
อืมหนูอาจจะไปด้วยแหละพี่แอนหนูพี่แอน
โอ้โห
ไข่ตุ๋นหม้อไฟสด
ไม่เอาอ่ะหนูก็ได้นะ
ฟูมาก
ๆฟูแบบนี้เลย
<laughs> ครับผม
โอเคจ้ะพี่แอนหนูจะอยากรู้ว่าขึ้นเรือกี่โมงแค่นั้นแหละขึ้นที่ไหนท่าไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะอืม
อืม
จ้ะ
มาแล้วครับนักมวยเรามาถึงแล้วครับแม่
มาเลยมานั่งกินเลยลูก
มา ถ้าสองคนนั่งด้วยกันไหมล่ะ
นั่งได้ไหม
นั่งได้ไหม อุ้ยเราบิดอย่างนี้ไหมบิดอย่างนี้ไหมมันจะได้นั่งได้ เนาะ
บิดไหมอ่ะ หรือว่ายังไงหรือว่า
จองมาให้อีกตัวหนึ่งจริงๆก็มากันสี่คน
อืม ช่วยนั่งเมาส์กันไงอืม
เอาตักไอ้หอยจ้อให้แม่หน่อย
ได้
ของเขาตอนนี้ทำลายสถิตินะครับเอ่อน็อกยกแรกสิบสองครั้งแล้วครับแม่
เหรอ
ใช่ครับ
โอ้
เห็นไหมคนเขาเองคนรู้จัก
ยาย่าตักน้ำจิ้มบ๊วยมาหน่อยยาย่าตักน้ำจิ้มบ๊วยมา
หรือนั่งด้วยกันนี่แหละเดี๋ยวพี่เขาบิดโต๊ะบิดโต๊ะได้ไหมลูกอย่างนี้ได้ไหม
เออ
ได้ครับสามารถต่อ
เพราะว่าถ้านั่งอีกโต๊ะมันต้องไปสั่งอาหารเราจะกินไม่หมด
ใช่
มันเยอะ
เดี๋ยวเขาต่อโต๊ะให้แม่เนาะนั่งด้วยกันดี
อืม
โอ้
กว่าเพราะโยคงอยากนั่งคุยกับเราด้วย
อร่อยจ้ะแม่
อร่อย
ครับ
หอยจ้ออร่อย
เออใช่
อืม
ต่อเลยไหมต่อเลยไหมเราต่อโต๊ะก่อนนะ ทำยังไงลูก
อืม
ถ้าจะต่อต่อยังไง
เออจะเป็นต่อแบบแนวนอนนะพี่
แน่นอนอย่างเงี้ยครับผม
อืมมัดแนวนอนไหมแม่
ได้แต่ตอนนี้ขาฉันเป็นตะคริว
อืม เหรอ
ต้องจูงแม่ขึ้น
ครับแม่ครับ
อืม
ให้ผมนวดก่อนไหม
ไม่ได้ไม่ได้
ห้ามห้ามห้ามจับโอเค
จูงขึ้นเป็นตะคริว
อืม
เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
ต้องเปลี่ยนเก้าอี้ เส้นเอ็นหัวเข่าแม่ขาดไง
ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ไหมครับแม่
แม่เก้าอี้สูงกว่านี้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกาะตรงนี้ลงขึ้นดีกว่า
ครับ
เป็นตะคริวเป็นตะคริว
อืม
อุ้ย
โอเคครับผม
พาคนแก่มาลำบากหน่อยนะลูก
ครับผมสบายครับ
อ่า
มา
ช่วยแม่เอานี่ใส่ใส่ใส่ถุง
ได้ครับ
จะกันไกลด้วย
เดี๋ยวลุกก่อน
แม่เป็นตะคริวไง
เอาได้ครับได้ครับ
ไม่ต้องไปหาที่
เดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยวผมพามานั่งตรงโล่งเลยครับ
ไปนั่งใช่ใช่เป็นตะคริว
ระวังนะครับ
พอดี พอดีประสบอุบัติเหตุไง เก้าอี้หักแล้วค่ะ
ภากิจ
อยากชมบรรยากาศ
แต่นี่เพิ่ง
ค่ะเดี๋ยวยกยกนี้ออกก่อนก็ได้เนาะครับ
นี่น้องน้องครับช่วยช่วยยกโต๊ะหน่อย จะได้นั่งด้วยกัน พออยู่ เออ เหรอฟัง
ย้ายไหมครับพี่ยา
จะจะย้ายตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เอาเอาเบาะเบาะไปด้วยไหมครับพี่ยา
เอาบอกลองลองก็ได้ครับพี่ลอง
ครับผมให้ให้ เอาเบาะเบาะให้คุณแม่นั่งก็ได้ครับ
นะไม่ไม่ไม่แต่แกไม่นั่ง
อืม ใช่ครับ ให้แม่เขาได้เหยียดขาดีกว่าครับครับผม